สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Health Addict Review ช่วงนี้นะคะฝนฟ้าคะนองพายุเข้านะคะทำให้เราจะต้องแบบตากละอองฝนนะเกิดอาการเป็นน้ำมูกไหลนะคะหรือเวลาเรานอนห้องแอร์ตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่ามันมีเสมหะเกาะคอเราอยู่นะคะจนบางครั้งเราจะต้องแบบกระแอมออกมาแบบนี้ <coughs> อย่างนี้นะคะซึ่งมันมียาตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยละลายเสมหะตรงนี้นะคะนั่นก็คือยา Nac นั่นเองหรือว่า N-acetylcysteine หรือว่า acetylcysteine นะคะซึ่งมันคือยาตัวเดียวกันนั่นเองนะคะมีคุณสมบัติในการละลายเสมหะนะคะแล้วก็ตัดพันธะเสมหะของเราไม่ให้เหนียวข้นเกาะคอหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่ามันอาจจะมียี่ห้อเดียวหรือเปล่าด้วยคำที่ว่า Nac นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไปหามาให้แล้วนะคะว่ามันไม่ได้มีแค่ยี่ห้อเดียวเดี๋ยวมันมีรูปแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะนี่นั่นก็คือไมโซเว่นนั่นเองนะคะเป็นชื่อของยาละลายเสมหะยาแก้ไออยู่แล้วเนาะสำหรับไมโซเว่นนี่ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ายา Nac มันมีแค่รูปแบบเม็ดฟูเท่านั้นนะคะแต่อันนี้อาจจะเป็นแบบผงด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาเทใส่น้ำให้ดูดีกว่ารูปแบบมันก็จะคล้ายๆกับเกลือแร่นะคะ นี่มีความเป็นส้มนะซึ่งไมโซเว่นนะคะมีอะซิทิลซิสเตอีน600 มิลลิกรัมนะคะซึ่ง600 มิลลิกรัมเนี่ยสำหรับ1วันก็พอแล้วนะคะหรือว่าใครที่มีอาการหนักหน่อยนะคะจะทานเป็นแบบว่าเช้าเย็นก็ได้นะคะก็คือ600 600ก็เป็น 1,200 นั่นเองนะคะสำหรับไมโซเว่นนะคะรู้สึกว่ามันจะต้องใช้การคนอ่ะมันถึงจะละลายเข้ากันนะเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน กลิ่นเหมือนแบบยาน้ำที่ตอนเด็กๆเราจะต้องกินแก้ไออะแต่สำหรับไมโซเว่นเนี่ยรสชาติจะมีความเป็นหอมส้มๆนะคะพอรับประทานไปเนี่ยจะมีความหวานนิดนึงนะคะแต่รสชาติเขาเนี่ยคือเหมือนยาน้ำเชื่อมแก้ไอตอนเด็กที่เราเคยกินกันเลยนะแต่มันมีความเป็นส้มขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วพอกลืนลงไปแล้วเนี่ยสุดท้ายมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นยานิดนึงนะคะสำหรับไมโซเว่นนะคะราคา 11 บาทนะคะมีอะซิทิลซิสเตอีน600 มิลลิกรัมนะคะสำหรับใครที่อยากรับประทานเป็นแบบรสส้มอันนี้ก็เหมาะเลยนะคะมีรสชาติที่แบบว่ามีความส้มๆขึ้นมานิดนึงและไมโซเว่นเนี่ยเขาก็มีในรูปแบบของที่เป็นขนาดสำหรับเด็กด้วยนะคะก็ลองหาซื้อมาใช้ได้เหมือนกันนะคะและต่อมานะคะเป็นแบรนด์ Flemex นั่นเองนะคะซึ่งรูปแบบเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้บรรจุภัณฑ์เขาจะเป็นแบบว่าอยู่ในแผงยาแบบนี้นะคะมีฟอยล์กันแสงนะคะมีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน600 มิลลิกรัมเช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันโอเคนี่ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูความฟูของมันกัน ซึ่งในรูปแบบเม็ดฟูนะคะมันจะมีความแบบว่าละลายได้ง่ายกว่าคือเราไม่ต้องคนเลยเราแค่หย่อนลงไปแล้วก็จับเวลารอนะคะละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นน้ำใสเลยแต่ว่าก็ยังมีความเป็นฟองแก๊สเล็กน้อยนะคะสำหรับรสชาตินะคะเฟมแม็กเนี่ยรสชาติจะแบบหวานนำโดดเลยนะคะคือแบบถ้าใครที่ชอบยารสหวานเนี่ยอันนี้คือแนะนำเลยเพราะว่ายาเม็ดฟูที่เคยกินมามันจะมีความออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะสำหรับเฟมแม็กเนี่ยก็คือมีความหวานนำนั่นเองนะคะสำหรับเฟมแม็กนะคะราคาจะอยู่ที่ 168 บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยสำหรับใครที่แบบว่าต้องการแพ็กเกจที่มันพกง่ายๆนะคะ แบบนี้สมมุติเราไปทำงานเราก็เอาไปแค่ 1 เม็ดเท่านั้น แล้วเราก็ละลายน้ำดื่มได้เลย และแบรนด์ต่อมานะคะนั่นก็คือมิลเคลียนั่นเองนะคะ นี่แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบเหมือนหลอดแล้วแต่ว่าเป็นหลอดพลาสติกนั่นเองนะคะ นี่มีอันนี้มาด้วยมันเป็นแบบเหมือนตัวกันชื้นอยู่ตรงนี้นั่นเอง ก็คือจะรักษาสภาพยานะคะ ให้อยู่เป็นปกติอยู่ในหลอดนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเราลองมาละลายน้ำกัน โอเคนี่ ก็คือเม็ดเหมือนเมื่อกี้เลยอะค่ะดมก่อนอันนี้มีกลิ่นแบบเลมอนเลมอนนะ น้ำกระจาย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จับเวลารอนะคะ ให้มันละลายไปกับน้ำนั่นเอง มีกลิ่นแบบ sparkling ขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็มีกลิ่นแบบหวานๆละมุนนะคะสำหรับมิลเคลียนะคะ นี่ละลายเสร็จแล้วนะคะ มีความเป็นขุ่นๆ แต่ว่าฟองแก๊สเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว จากที่สังเกตเมื่อกี้แป๊บเดียวก็แบบละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็คือสามารถพร้อมดื่มได้เลย อันนี้จะเป็นรสชาติที่ทานง่ายนะคะ ก็คือไม่มีความเปรี้ยวโดดนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานโดด คือรสชาติกลมกล่อมสามารถทานง่าย ซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 163 บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะ เวลาที่รับประทานตัวนี้ไปเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้มีกลิ่นยาอยู่ในปากเรา ซึ่งถือว่ารับประทานได้ทุกคนรับประทานได้แน่นอนนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ และแบรนด์สุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Nac ลองนั่นเองนะคะ หลายๆคนต้องเคยไปตามหาอย่างแน่นอนนะสำหรับยาละลายเสมหะเม็ดฟูนะคะ ที่มีประสิทธิภาพนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนั่นก็คือเงินตกอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปหยิบมานะคะนั่นคือเยอรมนีไม่ใช่ เยอรมนีนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกล่องเขาก่อนดีกว่า บรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ จะเป็นหลอดอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยควบคุมคุณภาพของเม็ดยาของเขานั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็คือมีตัวกันชื้นนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เราจะได้ยินเสียงแก๊กๆหน่อยเห็นไหมเพราะว่าหลอดเขาเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะ มีความฟูสวยอะมีความเป็นเกล็ดฟองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะจะได้กลิ่นเป็นแบบว่าเลมอนรสชาติของเขาจะมีความแบบเปรี้ยวๆนำนิดนึง ซึ่งใครที่ชอบทานรสแบบเปรี้ยวๆอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเหมาะเลย เพราะว่าเวลาทานมันจะรู้สึกแบบสดชื่นด้วยหลังจากที่เราแบบกระแอมในคอนะอุ๊ยละลายไวมากสำหรับรสชาตินะคะ มีความเปรี้ยวนิดนึงแต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดนะมันจะมีความเปรี้ยวกลมกล่อมเอาง่ายๆดีกว่าถ้าจะให้นิยามรสชาติของ Nac ลองนะคะ จะรสชาติเหมือนแบบสไปซ์ที่แบบมีความเจือจางนิดนึงสามารถรับประทานได้ง่ายนะคะสำหรับราคานะคะ Nac ลองราคาจะอยู่ที่ 180 บาท ก็ลองไปหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของยาละลายเสมหะที่มีอะซิทิลซิสเตอีนหรือว่า Nac นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเนี่ยก็ให้คุณสมบัติไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะเพราะว่ามีอะซิทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัมเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะ แต่ที่สำคัญก็คืออยากจะให้ทุกคนระวังเรื่องปริมาณในการรับประทานนิดนึง ก็อาจจะต้องปรึกษาเภสัชหรือว่าคุณหมอนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะรับประทานวันหนึ่งเนี่ยกี่มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Health Addict Review วันนี้ค่ะคราวหน้าเราจะอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย